สุดยอดอาวุธใหม่ของไทยซัวเก้า เอ็ม อี ดีความภาคภูมิใจแห่งยุคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างจริงจังในการยกระดับขีดความสามารถด้านยุทโธปกรณ์และความมั่นคงของชาติ ผ่านการวิจัยพัฒนาและผลิตอาวุธภายในประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายสำคัญในการลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ และเพิ่มศักยภาพการป้องกันตนเองอย่างยั่งยืนหนึ่งในก้าวกระโดดสำคัญที่สุดของวงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเล็บเปิด สองพันยี่สิบห้า วงเล็บปิดก็คือการเปิดตัวซัวเก้า เอ็ม เอ หรือปืนกลอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสุดยอดอาวุธใหม่แห่งกองทัพไทยด้วยสมรรถนะที่แรงทะลุเกินความคาดหมายทั้งในเชิงเทคนิคและยุทธศาสตร์ ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตะลึงในวงการความมั่นคงไทยเท่านั้น แต่ยังดึงดูดความสนใจจากนักวิเคราะห์ด้านยุทโธปกรณ์ในระดับภูมิภาคความเป็นมาแห่งการพัฒนา จากการพึ่งพาสู่การพึ่งตนเองในอดีตประเทศไทยต้องอาศัยการจัดซื้ออาวุธจากประเทศมหาอำนาจ เช่นสหรัฐอเมริกาเยอรมนีอิสราเอลและจีนการนำเข้าเหล่านี้มีต้นทุนสูงและมักมีข้อจำกัดด้านการบำรุงรักษาอะไหล่รวมถึงการฝึกอบรมบุคลากรส่งผลให้เกิดช่องว่างด้านความมั่นคงในบางช่วงเวลาเพื่อลดข้อจำกัดดังกล่าว กองทัพไทยจึงได้ร่วมมือกับภาคเอกชน โดยเฉพาะบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจำกัดวงเล็บเปิด ดี พี ซี วงเล็บปิดและกรมสรรพาวุธทหารบก เพื่อผลักดันโครงการวิจัยและพัฒนาอาวุธเบาภายในประเทศอย่างจริงจังและนี่คือที่มาของโครงการซัวเก้า เอ็ม อี หรือปืนกลยุคใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะความยืดหยุ่นและเทคโนโลยีล้ำยุคชื่อรหัสและแนวคิดการออกแบบปืนกลรุ่นใหม่นี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าซัวเก้า เอ็ม อี หรือโดยคำว่าซัวย่อมาจาก Small Weapon Railroad ซึ่งสะท้อนถึงต้นกำเนิดจากโครงการอาวุธเบาแห่งราชอาณาจักร ส่วนนี้เยอนบีสื่อถึงพลังการยิงที่หนักแน่นรุนแรงและแม่นยำเสมือนสายฟ้าฟาดกลางสนามรบการออกแบบพัฒนาเน้นให้สามารถใช้งานได้หลากหลาย ตั้งแต่ทหารราบหน่วยรบพิเศษยานเกราะไปจนถึงการติดตั้งบนอากาศยานไร้คนขับหรือแววสมรรถนะทางเทคนิคที่เหนือชั้น ระบบการยิงวงเล็บเปิด Firing Mechanism วงเล็บปิดใช้กลไกแบบ Gas Separator และ Rotating Bolt ซึ่งเป็นระบบมาตรฐานของปืนกลยุคใหม่สามารถเลือกโหมดการยิงได้สามแบบได้แก่กึ่งอัตโนมัติวงเล็บเปิดยิงนัดเดียววงเล็บปิด แบบชุดสั้นสามนัด และแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบโดยมีอัตราการยิงสูงถึง เก้าร้อยห้าสิบ นัดต่อนาทีครอบคลุมภารกิจต่อเนื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถทะลุทะลวงใช้กระสุนพิเศษขนาด หกจุดแปด มิลลิเมตร รูแวนสแทบูรนวงเล็บเปิดเตาวงเล็บปิดที่พัฒนาโดยนักวิจัยไทย ความเร็วหัวกระสุนเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาทีสามารถเจาะเกราะระดับ บี เอาได้ในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และเจาะแผ่นเหล็กหนา แปด มิลลิเมตรได้ในระยะ สามร้อย เมตร วัสดุและน้ำหนักเกิดผลิตจากไทเทเนียมผสมโพลิเมอร์พิเศษที่ผ่านการเคลือบเพื่อลดแรงเสียดทานทำให้ปืนมีน้ำหนักเพียง หกจุดห้า กิโลกรัม ซึ่งเบากว่ารุ่นมาตรฐานอย่าง เอ็ม สองร้อย สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีระบบระบายความร้อนแบบ Quick Ventilation และสามารถติดตั้งระบบหล่อเย็นด้วยของเหลวเพิ่มเติมได้ความยืดหยุ่นในการใช้งาน มาพร้อมพร้อมราง Picatinny และ M-LOK สำหรับติดตั้งกล้องเล็ง ระบบเลเซอร์ กล้องอินฟราเรด กล้องความร้อน หรือระบบควบคุมระยะไกล รองรับการใช้งานกับเรือ หรือระบบป้อมปืนอัตโนมัติ ความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ลดต้นทุน และการพึ่งพาต้นทุนการผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทต่อกระบอก ซึ่งถูกกว่าการนำเข้าราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลดภาระในการจัดซื้ออะไหล่จากต่างประเทศได้อย่างมีนัยสำคัญ ส่งเสริมอุตสาหกรรมภายในประเทศต่อโครงการนี้เปิดโอกาสให้บริษัทไทยกว่า สิบ แห่งร่วมในห่วงโซ่การผลิต เช่นโรงงานผลิตกระสุน โรงกลึง ซี เอ็ม ซี บริษัทผลิตโลหะสร้างการจ้างงานใหม่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตำแหน่งในปีแรกเพียงปีเดียวเพิ่มขีดความสามารถของกำลังพล ด้วยน้ำหนักที่เบาและแรงยิงที่สูงทำให้ทหารสามารถพกพาและใช้งานได้คล่องตัวโดยเฉพาะในภารกิจที่ต้องการความเร็วและความแม่นยำ เช่นปฏิบัติการในเมืองป่าดิบหรือเขตทะเลทรายการทดสอบภาคสนาม และผลลัพธ์กองทัพบกไทยได้ดำเนินการทดสอบซวยเก้า เอ็ม อี เอ็น ดี ในหลายสถานการณ์สมจริงเช่นสนามรบป่าฝนเขตร้อนทดสอบการทนต่อความชื้นและโคลนทะเลทรายจำลอง ทดสอบความสามารถท่ามกลางฝุ่นละเอียดสนามกลางคืนทดสอบกล้องเล็งอินฟราเรดและการยิงเคลื่อนที่บนยานพาหนะผลการทดสอบชี้ว่าซัวเก้า เอ็ม อี เอ็น บี มีความแม่นยำสูงกว่ารุ่น เอ็ม สองร้อยสี่สิบเก้า ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีการกระจายของกระสุนต่ำกว่าแฟตมินิมี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในระยะ สามร้อย เมตร พร้อมพอมารองรับการติดตั้งระบบแรสำหรับติดตามเป้าหมายในอนาคตการใช้งานจริงและแผนการจัดหาในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก กองทัพไทยมีแผนจัดซื้อซัวเก้า เอ็ม อี เอ็น ด้วยจำนวน สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ กระบอก โดยแบ่งเป็นกองทัพบก สองพัน กระบอกหน่วยรบพิเศษ ห้าร้อย กระบอกใช้งานกับยานเกราะและยูเว สามร้อย กระบอกสำหรับฝึกอบรมและสำรองนะ สองร้อย กระบอกถือเป็นการแทนที่ปืนกลรุ่นเก่าเช่น เอ็ม หกสิบ เอ็ม สองร้อยสี่สิบเก้า และบางส่วนของ เอฟ เอฟ แม็ก ที่เริ่มเสื่อมสภาพวิสัยทัศน์ในอนาคตกรมสรรพาวุธทหารบกและบริษัทดีไพซีได้เปิดเผยแผนพัฒนารุ่นต่อยอด ได้แก่ซวยเก้า เอ็กซ์ เทียรุ่นเงียบพิเศษสำหรับภารกิจจอลับในเขตเมืองซวยเออรุ่นติดตั้งถาวรบนยานเกราะพร้อมพร้อมระบบควบคุมอัตโนมัติ Smart Fire Control System วงเล็บเปิด เอส วี ซี วงเล็บปิดระบบแร่ที่คำนวณทิศทางลม ระยะและแนะนำการยิงอย่างแม่นยำบทสรุปซัวเก้า เอ็ม อี ดี ไม่ใช่แค่ปืนกลรุ่นใหม่ของไทย แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของประเทศ จากการเป็นผู้ซื้ออาวุธมาอย่างยาวนานสู่การเป็นผู้ผลิตผู้คิดค้น และผู้ส่งออกองค์ความรู้ด้านยุทโธปกรณ์แรงทะลุ ของโซเก้า เอ็ม อี เอ็น ไม่ใช่แค่ในเชิงกายภาพ แต่มันทะลุกรอบความจำกัดเดิมๆของการพึ่งพาต่างชาติสร้างความมั่นใจให้กับกองทัพไทย และเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างมั่นคง และยั่งยืนบทใหม่ของความมั่นคงแห่งชาติ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจากมันสมองของคนไทยเพื่ออนาคตของประเทศไทย